ขนมคีโต นะก็มีตั้งหลายร้านที่เขาทำขนมคีโตขาย นะครับ ซึ่งรสชาติก็ไม่ได้ขี้เหร่เทียบเท่าเลย เผลอๆอร่อยกว่าด้วยนะผมเคยกิน ขนมคีโตที่อร่อยกว่าขนมจริงอะไรแบบเนี้ย มันก็มีนะครับทำไมอร่อยกว่ารู้ไหม เพราะว่าเขาใช้เนยดี เขาใช้ผง cacao ดี นะมันอาจจะมีหวานที่แปลกๆนิดนึงเพราะว่ามันเป็น artificial sweetener นะซึ่งก็ ถ้าเราไม่ติดหวานเนี่ยบางที เราก็ไม่ค่อยชอบรสชาติของน้ำตาลเทียมเท่าไหร่ นะ ก็จะเป็นออกแนวประมาณนั้นนะ นี่ก็บ่นไปเรื่อยนะครับ แล้วก็นะเรามี เปิด ข้างบนให้ดูด้วย <laughs> นี่ เราไม่คุยการเมืองนะครับไม่คุยการเมือง <laughs> แต่เปิดไลฟ์เอาไว้ <laughs> เป็นไงล่ะ มันยังไงนะสวัสดีครับคุณวอเนี่ย